สวัสดีครับ เคารพคุณลูกค้าหน่อย โอเคครับ วันนี้มีเตาของ Fire-Maple มาใหม่นะครับ มันตรงกับคำจำกัดความของอุปกรณ์ outdoor ผมก็คือเบา พับได้ ใช้งานได้จริงนะครับ
ราคาประหยัด
นั่นแหละ เพราะว่ามันไม่ต้องออกแบบมากไงราคามันก็เลยประหยัด ทำเพียงแต่ทำที่หลังคนอื่นเขานิดนึงใช่ไหม
มันมีอะไรดีครับ
นี่เลย เคยดูโดเรมอนตอนเด็กๆไหม ที่มัน นี่ใช่ไหม
โหใช้อย่างนี้เลยเหรอฮะ
ไม่ใช่ นี่ครับ นี่เป็นเตา ก็ มีขาเป็นสแตนเลสนะครับ นี่เป็นสแตนเลสใช้มาหลายครั้งละ ไม่ขึ้นสนิม เอานี่วางเข้าไปครับ ถ่านใส่ แล้วเขาก็จะมีตะแกรงให้ วางเพื่อย่างด้านบนนะครับ วางเข้าไป เหมือนกันของใหม่ของ Fire-Maple ก็มี หัวพ่นไฟนะครับ ใช้ง่ายหมุน กด จิ้มเข้าไป ลองให้ก่อน โอ๊ย หัวพ่นไฟนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งในการจุดไฟที่ทำให้ชีวิต ง่ายขึ้นนะครับ ก็ใส่เสื้อแขนยาวหน่อยก็ดี <laughs> จะได้ไม่กระเด็นมาโดน แค่นี้ก็มีอะไรมาย่างกินกันได้แล้ว
เราจะย่างอะไรกินนะพี่ไม่มีอะไรให้กินเลย
ย่างมือก่อน <laughs> หนาวหนาวอย่างนี้ก็ได้นะ
นั่งผิงไฟ
โอเคฝาก Fire-Maple ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ